ที่นี่เมืองไทยศิวิไลหนักหนา ธรรมชาติงามตามีหลากหลายให้ชื่นชม ศิลปะนานา วัฒนธรรมผสม ประเพณีนิยมส่งให้สมเป็นเมืองสวรรค์ ที่นี่เมืองไทยยิ้มละไมสดใส ร่ำรวยน้ำใจมิตรไมตรีมีให้กัน ต่างชาติต่างภาษายังข้ามฟ้ามาประสาน หัวใจชื่นบานมาเถิดนะเรามาเที่ยวเมืองไทย ที่นี่เมืองไทย
กิจกรรมล่องเรือยางเริ่มขึ้นในประเทศไทยมากกว่า 10 ปีแล้วนะครับ และก็ยังคงสานต่อความสนุกสนานบนผืนน้ำอย่างไม่รู้จบ ก็ต่อเนื่องกันไปบนสายน้ำสายแล้วสายเล่า ที่พัฒนาให้เป็นการท่องเที่ยว เชิงอนุรักษ์ ก็สอดคล้องไปกับการใช้ชีวิตกลางแจ้ง เติมรสชาติให้ชีวิตมากกว่าจะรับใช้แค่ความมันเพียงอย่างเดียวครับ และก่อนที่จะหมดฤดูล่องแก่งกันไปนะครับ เราก็มาค้นพบเส้นทางกลางไพรสายเรือยางเข้าอีกจนได้แหละครับ ก็อยู่ใจกลางผืนป่าแก่งกรุง แห่งจังหวัดสุราษฎร์ธานี ลองมาสัมผัสความงาม แห่งป่าเขาแดนใต้ ผ่านพาหนะสูบลมลำเก่งของเราอีกสักครั้งเถอะนะครับ เต็มอิ่มครับตลอด 3 วัน 2 คืน กับการล่องคลองยัน แห่งอุทยานแห่งชาติแก่งกรุง อีกสักครู่ เราก็จะไปหาความหมายของกิจกรรมท่องเที่ยว เชิงอนุรักษ์ที่แท้จริง ผ่านเรือยางว่าจะสนุกสักแค่ไหน และพบกันครับ
ยังไม่มาไม่ใช่เหรอ มองเห็นเรือใบ อยู่ในทะเล หาดใสงามเห็นปู ดูสิดูหมู่ปลา หาดใสงามเห็นปู
สนับสนุนการถ่ายทำโดยกอเตาคอเทจรีสอร์ทสวรรค์กลางอ่าวไทย ยินดีรับใช้คนไทยอย่างญาติสนิท
หัวใจช นบานมาเถิดนะเรามาเที่ยวเมืองไทย ที่นี่เมืองไทย
สนับสนุนรายการโดย ทุกที่ทุกเวลาทุกอารมณ์ กับความเย็นที่เป็นอมตะของแป้งตรางูเซนลุกส์ ยาหม่องน้ำเสียงเพียวอิวมีทั้งชนิดน้ำและบาม เมื่อเอ่ยถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีจังหวัดที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้เราอาจจะนึกไปถึงวัดพระบรมธาตุไชยาราชวรวิหารที่ประดิษฐานขององค์พระธาตุไชยาพระเจดีย์แบบศรีวิชัยที่มีอายุเก่าแก่ถึง 1,200 ปีนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นปูชนียสถานที่สำคัญของชาวสุราษฎร์เขานั่นเองแหละนะครับ หรือถ้าจะเป็นหัตถกรรมพื้นบ้านก็ต้องมากันที่หมู่บ้านภูมิเรียงชมผ้ายกภูมิเรียงสินค้าพื้นเมืองอันเลื่องชื่อที่มีทั้งผ้าฝ้ายและก็ผ้าไหมถักทอลวดลายได้อย่างงดงามเป็นเอกลักษณ์จนยกระดับเป็นอุตสาหกรรมในครัวเรือนสำหรับเป็นของฝากของที่ระลึกกันโดยเฉพาะเลยทีเดียวแหละครับ และถ้าเป็นทางด้านธรรมชาติแล้วครับเมืองสุราษฎร์หรือว่าบ้านดอนของเราก็ไม่ได้น้อยหน้าใครเลยแม้แต่น้อยนะครับแค่อุทยานแห่งชาติเขาศกเพียงอย่างเดียวก็มีทั้งภาคพื้นดินและผืนน้ำให้เราได้เข้าไปพักผ่อนหย่อนใจกันอย่างเต็มที่ทั้งสายน้ำตกแหล่งบัวผุดดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกหรือว่าจะเป็นเรือนแพกลางทะเลสาบเขื่อนเชี่ยวหลานดินแดนในฝันของใครหลายต่อหลายคนนี่ยังไม่ต้องพูดถึงแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลทั้งเกาะสมุยเกาะพะงันเกาะเต่ากันเข้าไปอีกนะครับที่ก็คงจะบรรยายกันได้ไม่รู้จบ แค่นี้ก็เพียงพอที่จะทำให้เราลืมจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ยากแล้วล่ะครับ และคงยิ่งต้องจำแม่นเข้าไปอีกนะครับถ้าเราจะบวกการท่องเที่ยวบนเรือยางของเราในครั้งนี้เข้าไปด้วยกับการล่องแก่งกรุงกิจกรรมท่องไพรใช้ชีวิตแบบชาวบ้านกับชาวนครบางจำอยู่ที่ไหนเลยครับตามมากันเลยครับ จากอำเภอพุนพินเราแยกเข้าไปทางกิ่งอำเภอวิภาวดีบนเส้นทางที่ไปสู่อุทยานแห่งชาติแก่งกรุงก่อนจะต่อเข้าไปอีกราว 12 กิโลเมตรผ่านเส้นทางขโยกขยเยกเหลวเละบ้างในบางตอนสำหรับทริปนี้ทั้งคนและรถต้องพร้อมลุยนะครับ ชาวบ้านของหมู่บ้านนครบางจำเขาเริ่มเปิดกิจกรรมการล่องแก่งกรุงขึ้นมากันเองครับในฐานะที่เขาเป็นเจ้าของพื้นที่โดยได้รับการอบรมเรื่องการจัดการท่องเที่ยวจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีกันด้วยซึ่งก็นับว่าเป็นข้อดีอย่างยิ่งสำหรับการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่แท้จริงซึ่งเป็นกันอย่างนี้ครับ เริ่มจากนักท่องเที่ยวทุกคนต้องพักค้างแรมกับชาวบ้านบางจำในรูปแบบของโฮมสเตย์นั่นเองแหละนะครับ ไม่มีรีสอร์ทนะครับบอกกันไว้เสียก่อน จากนั้นก็ท่องเที่ยวกันในหมู่บ้าน ซึ่งก็จะมีตั้งแต่น้ำตกบางจำ สายน้ำใสบนผากว้าง ให้คุณได้หย่อนใจเล่นเป็นการชิมลางทำตัวให้กลมกลืนไปกับท้องถิ่น อย่างไม่ต้องเรียกร้องความสบายมากนัก เสมือนเป็นแขกมาเยือนเจ้าของบ้านอย่างมีมารยาทนะครับ แค่นี้คุณก็จะเป็นนักท่องเที่ยวที่ดีได้แล้วล่ะครับ วันรุ่งขึ้นหลังจากชมทะเลหมอกกันที่ผาไซน้อย สัมผัสความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าแก่งกรุงกันให้ชื่นปอด เราก็จะใช้เวลากันอีกวันครึ่งนะครับ ในการล่องแก่งกรุงให้เต็มที่ พร้อมกับการค้างแรมในป่ากันอีกสักคืน ให้ครบกระบวนการ เป็นคืนวันกับธรรมชาติ ที่เราถือว่าเป็นแหล่งเติมพลังชีวิตให้ชื่นมื่นกันอีกสักครั้ง เราจะมาเติมพร้อมๆกันในช่วงหน้าครับ
หัวใจชื่นบานมาเถิดนะเรามาเที่ยวเมืองไทย ที่นี่เมืองไทย
สนับสนุนรายการโดย ชุมพรคาบาน่า ถ้าคุณรู้จักคุณจะรักทะเล ทิพวรรณชาเล่ รีสอร์ทกลางหุบเขาแห่งแรกของหัวหิน เช้านี้เราผละจากทะเลหมอกกันก่อนครับ ก่อนจะเริ่มเดินทางสู่คลองยัน เส้นทางล่องไพรสายเรือยางผ่านป่าแก่งกรุงของเราในครั้งนี้ พร้อมกันหรือยังครับ แก่งกรุงคือชื่อของอุทยานแห่งชาติครับ ซึ่งก็เป็นผืนป่าที่เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำหลายสาย หรือที่ทางใต้เขาเรียกกันว่าคลอง อย่างเช่น คลองแสง คลองยัน คลองพุมดวง อย่างคลองแสงนั้นนะครับ ปัจจุบันได้กลายสภาพเป็นเขื่อนรัชประภา หรือว่าเขื่อนเชี่ยวหลานกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละครับ ดังนั้นคลองยันของเราก็เป็นเสมือนภาพอดีตของคลองแสง ก่อนที่จะจมหายไปใต้ผืนน้ำจากการสร้างเขื่อนครับ น่าดีใจเหลือเกินนะครับ ที่เรายังเห็นคลองยันในวันนี้จากสองฝากฝั่งอย่างเต็มตาในสภาพที่สมบูรณ์เหลือเกินครับ จนถือว่าเป็นจุดเด่นของที่นี่เลยก็ว่าได้แหละครับ อ้าว ไม่ทันไรก็สัมผัสกับแก่งแรกกันเสียแล้วล่ะครับ จุดเด่นของแก่งที่นี่ก็คงอยู่ที่ความมันในลักษณะของลูกระนาดที่แทบจะมีกันทุกโค้งทุกมุมเป็นระยะไปตลอดทาง สะใจขาลุยอย่างพวกเราแหละครับ หรือถ้ายังไม่หนำใจนะครับจะลงล่องแก่งตัวเปล่ากันบ้างก็ยังไหวแหละครับใส่หมวกใส่ชูชีพกันให้เรียบร้อยเพื่อความปลอดภัยก็พร้อมแล้วครับที่จะลุย เราผ่านป่าเขาลำเนาไพรที่เป็นธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์อย่างแท้จริง แวะเก็บผักกูดไปเป็นอาหารเย็นวันนี้เสียหน่อยนะครับ อ้าวแล้วนั่นอะไรล่ะครับแหมแวะทักทายเจ้างูเหลือมตัวน้อยใกล้ไปนิดนึงเท่านั้นเองแหละครับไม่มีอะไรหรอกครับล่องแก่งกันต่อไปเป็นชุดเลยดีกว่าครับ เย็นนี้เราก็แวะกันบริเวณหาดทรายกว้างค้างแรมกันสักคืนตามโปรแกรมมีแก่งให้เล่นกันตรงนี้ด้วยสนุกไปเลยแหละครับ กางเต็นท์เตรียมนอนกันเสร็จสรรพก็มาล้อมวงกินข้าวเย็นกันกับอาหารแบบป่าๆโดยเฉพาะแกงส้มผักกูดกับปลาในคลองยันมื้อไหนจะสู้มื้อนี้แหละครับแถมตกดึกนะครับยังเล่นแคมป์ไฟกันอีกต่างหาก
ทะเลงามเห็นปู ดูสิดูหมู่ปลา
เริ่มเช้าวันใหม่กันอย่างสดชื่น แน่มีหลายคนเปลี่ยนใจลงห่วงยางแทนเสียแล้วล่ะครับ แล้วเราก็มาถึงแก่งกรุงหรือว่าเชี่ยวกรุงอันเป็นที่ถือว่าเป็นแก่งที่ยาวที่สุดและสนุกที่สุดปิดท้ายรายการก็เพลินไปเท่านั้นเองแหละครับ3 วัน 2 คืนกับชีวิตกลางป่าเขาและสายน้ำที่ยังคงอุดมไปด้วยพืชพันธุ์แมกไม้น้อยใหญ่สลับกับเทือกเขากว้างสมบูรณ์ได้พักแรมกับชาวบ้านแบบโฮมสเตย์อย่างเคารพเกียรติซึ่งกันและกันนี่คือตัวอย่างอันดีแหละครับของการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่ชัดเจนไปพร้อมๆกับความสนุกสนานผ่านเรือยางลำเก่งในกิจกรรมแนวผจญภัยและคุณล่ะครับจะไม่ลองมาสัมผัสสายน้ำคลองยันล่องแก่งกรุงจังหวัดสุราษฎร์ธานีกันดูสักครั้งหรือครับ คุณผู้ชมครับ รายการที่นี่เมืองไทยของท่านนะครับ ก็ได้ทำหน้าที่เสาะแสวงหาแหล่งท่องเที่ยวในเมืองไทย ที่ทั้งสวยงาม แปลกตา ตื่นเต้น หลากรสหลายอารมณ์ มานำเสนอท่านให้ได้ท่องเที่ยวไปทั่วไทย ผ่านจอโทรทัศน์มาจนเข้าสู่ปีที่ 3 แล้วนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้อรรถรสในการชมไปบ้างตามควรนะครับ และเราจะยินดีเป็นอย่างยิ่ง ถ้าท่านจะได้ติดตามรายการของเราในวันและเวลาใหม่ในครั้งหน้าทุกวันอาทิตย์เวลา 7:45 นะครับ และเราจะดีใจเป็นอย่างมากครับ ถ้าการชมรายการของเราจะได้กระตุ้นให้ท่านเกิดความต้องการที่จะท่องเที่ยวกันในเมืองไทยของเราเองให้มากยิ่งขึ้น สมดังความตั้งใจของเราที่ว่า ท่องเที่ยวทุกที่ เพราะที่นี่คือเมืองไทย พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ ทัวร์ที่นี่เมืองไทยครั้งนี้นะครับ ขอเชิญท่านไปตื่นตาตื่นใจกับประเพณีไหลเรือไฟอันยิ่งใหญ่ แห่ปราสาทผึ้งก่อนที่จะย้อนตำนานลูกไฟพญานาคอันลือลั่น สัมผัสประเพณีถิ่นอีสานที่มีเพียงปีละครั้งเท่านั้นครับ ก่อนที่เราจะล่องใต้ลงหาดใหญ่ เลยเข้าเกาะลังกาวีมาเลเซีย โอกาสดีที่พลาดไม่ได้อีกเช่นกันนะครับ
ที่นี่เมืองไทยศิวิไลหนักหนา ธรรมชาติงามตามีหลากหลายให้ชื่นชม ศิลปะนานา วัฒนธรรมผสม ประเพณีนิยมส่งให้สมเป็นเมืองสวรรค์ ที่นี่เมืองไทยยิ้มละไมสดใส ร่ำรวยน้ำใจมิตรไมตรีมีให้กัน ต่างชาติต่างภาษายังข้ามฟ้ามาประสาน หัวใจชื่นบานมาเถิดนะเรามาเที่ยวเมืองไทย ที่นี่เมืองไทย